สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องประเทศซ่าแล้วให้สีเตือนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย วันนี้เราจะมาเล่นเกม Subway New Original นะครับ ผมจะมาทำลายเป้าหมายที่ ทำลาย New High Score ของตัวเองนะครับ ก็คือผมอยากได้ประมาณ 17,000 นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมเลยนะ วันนี้เราก็จะมารับ claim award ก่อนเลยนะครับ ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรแต่มันน่าจะ claim award นะครับ ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ ท่านผู้ชมไม่ชอบผมตรงไหนบอกได้เลยนะครับ ผมจะปรับปรุงตัวให้ท่านผู้ชมเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะ spoil ไว้ก่อนนะครับ เป็นเกมยิงปืนนะ แต่ผมจะไม่บอกนะเกมอะไร เกมยิงปืน ผมจะบอกเกมยิงปืนนะครับ มาแล้วก็จะมารับ มานะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่เสียงผมอาจจะแบบก้องๆหน่อยครับ ถ้าเสียงผมก้องก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ร้องแบบหลบลิขสิทธิ์นะครับ ก็แต่ดีว่าใจไลไฟโบราณสีไม่ได้แล้วก็อยากจะก็พอแล้วครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ มานะครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะ ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ ผมไม่ค่อยใส่เอฟเฟกต์นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจต่อบอกตรงนะครับขี้เกียจตัดต่อ ผมไม่รู้ว่าจะตัดต่อเพื่ออะไรนะ เพราะว่าผมขี้เกียจตัดต่อ มานะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมต้องขออภัยด้วยนะครับ มานะครับ มาโอ้ข้างในมีตัวซ้อนตัวหนึ่งนะครับ อุ้ย เกือบไม่รอดแล้วนะครับ แต่รองเท้า item เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ item รองเท้ากระโดดเพราะว่าเนี่ยมันจะกระโดดสูงเกินไปนะครับทำให้เรากะยาก นี่นะครับ กระโดดตู้เอ้า มันต้องกระโดดได้ไม่ใช่เหรอท่านผู้ชม ถ้าอยากตัดไปตอนดูโฆษณาเสร็จเลยนะครับ
ฉันไม่
มาเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม
ถ้ารู้ว่าเขามีฉันก็อาจจะไม่จ่ายค่า
มา โอ้โหมันเปลืองมากเลยนะครับเนี่ยอ๋ออันนี้ไม่เปลืองนะครับ
ไม่ได้
มา ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็จะเก็บของไปเยอะๆนะครับเพราะเราต้องการบ้านนี่
เงินแม่เขาโอนมาเราต้องให้คืนแล้ว
ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรของคนข้างบ้านผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เขามีเงินเรายังไม่ให้ตรงนี้นึกออกไหมแต่
โอ
แม่ต้องจ่ายค่า
้ มันนี่เยอะมากแล้วครับผมชอบ
แล้ว 2,500เนี่ยแล้วเราจะไปเอาเงินเนี่ยให้เขาก่อนทำไม
มันนี่ เดี๋ยวในอนาคตผมจะมีซุปเปอร์แตงแล้วก็ อื่นๆอีกมากมายให้ท่านผู้ชมเสียตังค์เล่นๆนะครับ
คือเงินหลักๆมันต้องมีเงินในตลาดเงินทอนของบ้าน
อุ้ยโอ้โห เกือบตายครับท่านผู้ชม
แต่ทุกอย่างมันจะรัดหน้าหมดเลยไอ้บ้านคน
ถ้าไม่เสียงแบบอะไรแบบ
มันก็รับหน้าทุกอย่างค่า
อะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีอยู่รวมครับ
ภาษี ค่าผ่อนมันต้องรับหน้าไงผ่อน ผ่อนก็เอาเงินมา
อุ้ยเมื่อกี้เก็บตัวทีไม่ได้
โดยที่ไม่เป็นหนี้ใครไง
อย่าดักนะ เนี่ย
เรามีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
บางทีมันชอบดักอะครับ
ไม่ใช่ว่าตังค์ไม่พอไปเอาเงินคนคนนี้มาแต่แม่บังคับมันไม่มีประโยชน์หรอกมันก็เป็นประโยชน์ต่าง
มา นะครับแล้วก็ อู้ไม่ได้อีกแล้วครับท่านผู้ชม
ๆตังค์ ตังค์อย่างเดียวไม่ต้องจ่ายไม่ต้อง
เราก็จะมาดูโฆษณาเหมือนเดิมนะ มาแล้วก็มาเริ่มกันต่อนะครับท่านผู้ชม
บอกเด็กจำนำ
โอ้ยเราก็ต้องเก็บเงินให้มันเยอะให้มันเยอะๆนะครับเพราะว่าผมชอบมันนี่ อันนี้เราก็ต้องไม่มีรถไฟ มานะครับ ถ้ามีแบบจำนำรถรีไฟแนนซ์อะไรผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะ
ความ คือหมายถึงอะเขาตียอด600,000 กว่าเนี่ย
ไอ้ตรงนั้นอย่าไปเอาเงินเลยครับเพราะว่ามันได้น้อย
ให้ เอาส่วนต่างมาให้เราแล้วให้เราไปติดตัวใหม่
มันได้น้อยเพราะว่าแบบ
มันส่งพอมันพอเดือนมันก็
มัน ได้น้อยแล้วก็อันตรายเนี่ยนะครับ
ส่งเหลือ2 ปีก็ส่งเหลือ2 ปีมูลค่าเดิมตีส่วนต่างให้เรา
น่ะอันนั้นมัน แต่พวกนี้ก็อันตรายอยู่นะครับ
มันไม่มีมันไม่ได้ก็คือไม่ได้มันได้แค่นั้นก็ไม่ได้แค่นั้น
นะครับกระโดด
ถามนู่นถามนี่
ระบบดิจิตอลวิจิตอลวิจิตอลนะครับ
นี่ฉันยังไม่ได้บอกว่ารถมันทะเบียนขาดจริงๆไม่มีประโยชน์หรอกแต่ฉันอยากถามเฉย ถ้ารถทะเบียนขาดก็จบแล้วต้องไปต่อทะเบียนมาต่อแต่ก็คุยเรื่องอื่นได้
มานะครับ
อันสำคัญเลยต้อง
ทะเบียนขาดแล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ
ต่อทะเบียน
เพราะว่าแบบมีคนแก่สองคนคุยกันอยู่ในบ้านผมนะครับ ไม่ได้ มีเสียงคนแก่ๆผมก็ต้องขออภัยด้วย นะตึงมากเลยนะครับ
โอ้ มึงแม่ของเออต้องยอมให้อยู่ให้แข่ง
เล่นเกมอยู
ดูแล้วแม่งไม่มีให้แม่งก็ไม่ให้แต่คนใช้เงินมันต้องใช้เงิน
่ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม มาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหนะ
ไล่แม่ไปนั่งเฝ้า
เดี๋ยว
โอ้โห
ค่ะเดี๋ยวสคริปต์ไปตอนผมดูโฆษณาเสร็จเลยนะครับท่านผู้ชมมาต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม
ยอม
โอ้ย ตูดตูดโอ้ยโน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 บินไปครับ
ดี
แป๊บนึง
อยู่น้ำเย็นนะน้ำมันแบบน้ำเย็นในพ่อหน่อยดีป่ะ
มานะ ไม่ได้
เดินเล่นโทรศัพท์ไปด้วย
คิดดู มานะครับ ให้ผมขอยอมแพ้นะครับอู้28,000อันนี้ก็ทำลายเป้าหมายผมไว้นะครับ ต่อไปรอบต่อไปเราก็จะมาเล่นแบบเล่นๆนะครับเบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย เบาเสียงอะ เบาเสียงเบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย
เฮ้ย
มานะครับแล้วก็จะมาเป็นรางวัลต่อไปเป็นกุญแจ2 อัน อันนี้มันจะมีแบบของเพิ่มนะครับ 300 300มันจะมี shop ให้ซื้อของนะครับ ผมขอดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน ผมหา shop ซื้อของก่อน
เบา
จะมีเสียงแบบคนหัวเราะ มูฮ่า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 ท่านผู้ชมแบบฟังนะ มูฮ่าฮ่าฮ่านะครับท่านผู้ชม เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไปมองทาง จัดจัดจัดป้า มานะครับแล้วก็มาเริ่มต่อไปเลย
อย่างนั้น
ปุ๊บปุ๊บอุ้ย
กระมังแก้คัน
ก็ใช่ไง แต่จริงๆเขาอยากได้คาราเมล มานะครับแล้วก็มาเล่นต่อถ้ามีแบบคาราเมลอะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะแบบไม่ได้อยู่เนื้อหาเกมบ่อยนะครับ มานะครับ คาราเมลคาราเมลอย่างเงี้ยนะครับ มานะครับ อุ้ย มานะครับโอ้ ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะเพราะมันก็ไม่มีบทพูดอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ผม spoil ว่าเป็นปืน snipe นะครับเคสต่อไปที่ผมจะเล่นนะครับ ผมจะเล่นเป็นปืน snipe นะครับ มาครับ
มาแล้วใช่ใช่
ถ้ามีข้าวกงคาจิแล้วผมก็ต้องขอไปด้วยนะครับ
โทรศัพท์พ่อ
ผมจะ ทำคลิปประมาณ15 นาทีนะครับ15 นาทีถึง20 นาที แต่ท่านผู้ชมอยากให้ผมแบบทำเวลาไหนท่านผู้ชมบอกมาเลยนะครับ ส่วนมีคนคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าRVB3 อ่ะเขาอยากเล่นด้วยคนนั้นอ่ะผมขอบอกไว้เลยนะว่าผมไม่สะดวกเล่นกับคนดูนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะสะดวกเล่นกับคนดูจริงๆนะครับ ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เกมต่อไปท่านผู้ชมอยากให้ผมทำเกมแล้วก็ทำบอกได้เลยนะครับ แต่ผมก็อาจจะไม่ได้ทำเกมซ้ำบ่อยๆนะว่าแบบให้มันผมอยากให้มีคนดูประมาณยอดวิวแบบเยอะๆก่อน แล้วก็ไม่มีอะไรทำนะครับ แบบอยากให้มียอดวิวเยอะก่อนถ้าไม่มีคนดูผมก็ไม่รู้ผมจะทำไปเพื่ออะไรนะครับ มานะครับ ฟุบฟุบฟุบโอ้โหเกือบโดนชน มานะครับโอ้โห มานะครับ มานะครับโอ้โหเก็บเงินได้นิดเดียวเองอ่ะเมื่อกี้ เสียดายมากนะครับ เพราะผมชอบมันนี่นะครับ โอ้โห ตัดไปลองดูโฆษณาเสร็จเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ดูโฆษณาเสร็จแล้วนะครับมาต่อ ตูม อุ้ยเร็วมากเลยนะครับ มานะครับหมดพอดีพร้อมกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ กระโดดตูมโอ้โหโอ้โหแล้วพอดีโอ้โหแล้วพอดีซะด้วยนะครับท่านผู้ชม ภาคเกือบไม่ทัน โอ้ โห67,000ผมก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยทำไมมันได้67,000ไม่ดี68,000เลยนะ แล้วผมจะ challenge ตาอะไรต่อเองตาต่อไปอะ แล้วผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ผมกลัวมากเลยนะท่านผู้ชม หมุนหัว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 นะมันหมุนหัวมาก และท่านผู้ชมอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามช่องผมแล้วก็ช่องเพื่อนผมนะครับ มิเกลเองครับนะครับ แล้วก็ช่องเพื่อนผมชื่อกัตสตรีมเมอร์197ผู้ติดตาม ตอนนี้เขามีคลิปใหม่ลงนะครับเป็นคลิป เล่น Minecraft นะครับ Minecraft แท้นะครับไม่ใช่ Minecraft เถื่อนโหลดใน Google นะไม่ใช่นะครับ มานะครับผมว่าแต่มันก็ได้พูดนะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีบทพูดอะไรหรอกแค่ผมหรอก ไปครับนะครับไม่เอา ไม่เอา มานะครับ มานะครับตูมตูม มานะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินอะไรเป็นตัวเป็นตัวผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้บ้านผมเปิดบ้านนี้ไม่รักนะครับ อัดคลิปอยู่
เอาอึ่งมาลูกหนู
มานับโอ้โห
อึ่งมาให้หน่อยดิ
หัวเกือบระเบิดตุ้มระเบิด เป็นโกโก้คันนะครับ
พ่อเดี๋ยวแก้วไหมพ่อดิ
ตูมมันนานาตุ้มตุ้มมันนานาตุ้ม
ตามันมองไก่เห็นไหมเองเห็นตาไหมมันมองไก่มันเนี่ยจมูกแมวนะมันดี มันตัดความตะกะมันเนี่ย
ตูม
ให้หน่อย
โอ้ไม่น่าเก็บเลยครับท่านผู้ชมโห ตกใจมาก
โอ้โหขอบคุณคุณแอลมาก
นะ โฆษณาอีกแล้ว ผมเนี่ย
ตายแล้วมั้งตายแล้วมั้ง
คลิปนี้ผมก็ต้อง ยังไม่จบนะ <laughs> สกอร์ผมได้14,999 สกอร์นะครับ เหมือนกำเป๊ะเลยครับ มานะ อร่อยเด็ดๆทุกเม็ดมันกรอบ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 มัน กรอบกรอบมันเป็น challenge อะไรไม่รู้อะ ลองกดมาเล่นนะ
เอามุดเนี่ยมาดิ
ฮัลโหล นานาโลนานาโล นานาโล โอ้โห งามามีดาวดาวดาว เดียวเดียว ดาวเดีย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 ว วัชกูดาดีว่าดาลอยฟ้าให้พอ รักที่มาโรดใคร แต่ก็หมดฟ้าได้ มานะ แล้วก็เราก็จะมาเล่นเกมโจแบบตึงตึงถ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 ึงตึง มานะครับ ดูดูดูลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติ เลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติรักลุงตู่รักลุงตู่นะครับ
ผมฝากขอโทษคุณแดนนี่นะครับบอกเขาว่าผมไม่ได้ตั้งใจผมขอโทษครับ
มาครับ เครม เครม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  ทำไมผมเคลมไม่ได้เอา ฟรีเพย์อะไรของคุณตัดไปตอนโฆษณาศพนะครับก็ตัดมาในภาพเกม ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกล งั้นคลิปนี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเทพซ่าและ54ตัวนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องผมกับสตรีมเมอร์197ผู้ติดตามนะครับ See you again นะครับ